ช่วงนี้ออกดอกสีสันสวยงามนะครับ ไม้ในสกุล millettia นะครับหรือว่าสกุลจันทร์ที่ลักษณะดอกนี่คล้ายแมลงจักจั่นนะครับ ไม้พวกนี้ นี่เป็นไม้ จักจั่นอีกชนิดนะครับ เป็นพวกจักจั่นใบที่ มีความมันวาวนะครับ ชัดเจน เป็นไม้จะเรียกว่าสาทรอีกชนิดหนึ่งก็ได้นะครับ ก็คือ <coughs> ชนิดนี้นะครับจะแตกต่างจากคนอื่นชัดเจนก็คือใบมันจะมีความวาวนะครับ มันไม่ใช่มันธรรมดาครับ มีความวาวสะท้อนออกมาให้เห็นชัดเจนนะครับ เรียกว่าจักจั่นอีกชนิดนะครับ เพราะว่าจำนวนใบส่วนมากนั้นจะเกิน7ใบขึ้นนะครับ ดอกก็จะ <coughs> ขนาดดอกในเท่ากันกับ จักจั่นไซรอฟคาป้านะครับ แต่ไซรอฟคาป้านั้นจะออกเป็นดอกขาวอมเหลืองกับ ขาวอมม่วงนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นขาวอมชมพูนะครับ ก็สวยไปอีกแบบนะครับนี่ครับ ดอกจะออก สีขาวอมชมพูนะครับ ชมพูอ่อนๆ ก็ ดูสวยงามนะครับ ปลูกประดับ ก็ได้นะครับ ไม้พวกนี้ ทั้งใบทั้งดอกนะครับ